สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายอำเภอนะ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะอยู่นี่มันอยู่ภาคกลาง
นะ เราทำงานเกี่ยวกับอะไรครับพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเกษตรเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับปลูกบักพริกบักแตง
มุ อ๋ออยู่เก็บ แตงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้า
แต่ตอนนี้ยังทำงานได้อยู่นะ
ในเรียน
สวัสดีครับ
เขาเรียนว่าอะไร
นี่จากไหนฮะอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ในอำเภอ
จ้า
อยู่ที่ไหน คนที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหน
จ้า
เป็นคนที่ไหน
คนที่ไหน
เป็นคนลำปางจ้า
ลำปางนะครับ
จ้า
สบายดีค่ะ
ผมในอำเภอสูงเนินที่โคราช ครับก็เลยวันนี้ก็ มาเยี่ยมครอบครัว ทางพี่เขา อยู่ที่นู่นเป็นไงตอนนี้ ยังเขารบกันอยู่ไหมฮะรบกันอยู่ไหม
อ๋อตรงนี้ก็เงียบๆอยู่จ้า
แต่ละ
เรารบกันอยู่ภาคเหนือกับภาคใต้เราอยู่ภาคกลางจ้า
ห่างกี่โล
500 กว่าโลจ้า
เท่าไหร่นะ
200 กว่าโล
200 กว่าโลโอเค ก็ทำงานไปนะครับ
จ้า
ก็
ปลอดภัยดีค่ะ
กำลังใจดีนะ
ดีค่ะอันนี้หัวหน้า นั่งไงจ๊ะ
พอดีวันนี้ ผมก็มากับทางท่านพนักงานอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ แล้วก็ นำความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่าสยามสิริมงคลแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดท่านออนจิราสิริมงคลนะ
ค่ะ โอ้
เอาถุงทานน้ำใจมา
ค่ะ
เยี่ยมญาติที่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรเรามาให้กำลังใจกัน เห็นยิ้มอย่างนี้ก็สบายใจนะ
ขอบคุณค่ะ อยู่นี่ไม่มีอะไรค่ะนายจ้างเขาก็ดี
นอนหลับสบายอยู่นะนอนหลับสบายอยู่นะ
โอ้ เขากำลัง
ไหนส่องให้ผมดูข้างนอกเนี่ยส่องให้ดู
สบายค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
เขากำลังเอาบังเกอร์มาให้ค่ะกำลังเขาเทลงอ๋อนี่ไง้นายจ้าง
อ๋อ โอ เขากำลังเอาบังเกอร์เอาท่อมาลงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะกำลังเอาทอมาลงให้
อ๋อ
ที่หลบภัย
เอา
อันนี้นายจ้างแกก็ยืนอยู่
ครับ เอาโอเคครับผม
ที่หลบ จ้า
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
มีอะไรก็ติดต่อทางบ้านมานะครับมีอะไรให้พวกผมประสานงานก็ยินดีฮะเอาโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่นี้นะคะวัน ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้คิดถึงอยู่เด้อโอ้คิดถึงอยู่
โชคดีครับ ถุงชุดทานน้ำใจจากสภากาชาดไทยนะฮะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านสยามสิริมงคลแล้วก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับท่านออนจิราสิริมงคลเนี่ยก็มีความห่วงใยก็ให้พวกผมก็มาเยี่ยมให้กำลังใจนะฮะซึ่งเราก็ได้ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่เกิดเหตุแล้วนะก็เห็นว่า ไม่ได้ผลกระทบเท่าไหร่แต่ก็มาให้กำลังใจวันนี้โทรคุยกับพี่เขาแล้วก็ ดีนะห่าง200 โลไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ยิงปืนใหญ่
ก็ตอนนี้ ทางรัฐบาลไทยเองนี่ก็เร่งที่จะ ไปรับ คนงานไทยที่ประสงค์จะกลับก็อาจจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่อยู่ในเขตที่รับผลกระทบนะฮะซึ่ง ต้องกลับด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอย่างเมื่อคนแรกที่ผมไปเยี่ยมเนี่ยห่างกับกำแพง2 โล นะเอาโอ้โหสภาวะ
ที่ชายต้าที่เป่านกหวีดอะ
เนี่ย เนาะ เนี่ยเนาะแต่เมื่อกี้ไปเจออีก2 คนหนึ่งที่อยู่
ที่ขายนมครกหน้าเซเว่นที่เป็นกรรมการนกเป่านกหวีดอะ
เสมาเนาะอยู่เสมา
เอ เอก
เมื่อกี้เนี่ยนะไอ้เมื่อกี้นี่ก็ของเขานี่ก็10 กว่าโล เขาก็ปิดไฟนอนมากี่วันนะ ต้องหลบแบบนั้นเพิ่งกลับมาได้นะ อันนี้ก็ให้กำลังใจนะนี่ไปมันลืมถามไปกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ปีเดียว
ปีเดียวเราสัญญา5 ปีกว่านะ
5 ปี
อ่ะครับ
ดีแล้วเขาเตรียมบังเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ให้กำลังใจนะ
ไป ครับ
ได้ครับพ่อครับนะได้ครับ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 ให้กำลังใจ ท่านกำนันฝากท่านกำนันดูแลนะต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับมีอะไรเราก็จะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ วันละเท่าไหร่นะฮะนี่อยู่
170 เมตรค่ะ
ร้อยเจ็ด
170เช็ค ตอนนี้หนึ่
หนึ่งเช็คต่อ
งเช็คเท่ากับ8 บาทเรา
8 บาท170 170คูณ30 35 5,000 กว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม5,000เรา30 วันน่ะ30 วันก็3,000ถูกไหมฮะ70 30ก็2,700ไอ้2,700ใช่ไหมก็5,700 5,700 8 บาทใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
8 บาท
ตอน
5,000ก็40,000ใช่ไหม7 7ก็เท่าไหร่7 8 56 45,600
ใช่ประมาณนี้
ไม่ขาด60,000
อ๋อยังคุยอยู่
ไม่ขาด60,000
อ๋อสบายดีนะครับนี่ข่าวสุดเนินนะครับ
โอเคครับครับ นะโอ้
นักข่าวนักข่าว
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งให้กำลังใจกันสู้ๆครับสู้ๆ
ครับครับผม